สวัสดีครับ Beeyond Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาไอเดียทำ content ที่ไม่มีวันตัน แล้วก็เป็น content ที่มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะได้ยอดวิว แล้วก็ยอดผู้ติดตามอย่างมหาศาลเลย ผมกำลังพูดถึงการใช้ Google Trend นะครับ Google Trend เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนการใช้งาน Google Trend สำหรับมือใหม่ เพื่อที่จะหา content ก็ดี หา keyword ก็ดีนะครับ หากระแสก็ดีในการที่เราจะทำคลิปลงช่องเรา แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะได้ยอดผู้ติดตาม แล้วก็ยอดวิวอย่างมหาศาลนะครับ ไปชมวิธีการทำกันเลยครับ โอเคครับ เราเข้ามาที่หน้าแรกของ Google Trend นะครับ วิธีเข้ามาหน้านี้เราก็แค่พิมพ์คำว่า Google Trend ใน Google Search หา ก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ หน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้ Google Trend เพื่อที่จะหา content นะครับ ไอเดีย content อะไรต่างๆเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมีหัวข้ออยู่ในหัวเราก่อน มี topic ก่อนนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมช่องผมทำ content เกี่ยวกับเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ละกัน สมมุติว่าผมเลี้ยงหมาอ่ะทำ content เลี้ยงหมา ผมอาจจะพิมพ์คำว่าเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้แหละครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าสุนัข สุนัขอ่ะแล้วก็กด enter อ่ะแค่นี้เองครับ ทีนี้ตรงกราฟนี่เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเอาตอนนี้เอาไอเดีย content ก่อนนะตอนแรก ทีนี้อยากจะให้สังเกตนะครับ ตรงบาร์ตรงนี้นะฮะมันจะมีไทย อันนี้ก็คือเลือกประเทศไม่มีอะไรนะครับ ถ้าอยากจะเลือกประเทศอื่น เราก็คลิกตรงลูกศรมา มันก็จะขึ้นประเทศให้เราเลือกนะครับ ทั่วโลกก็มีนะอ่าทีนี้ตรงนี้นะครับที่อยากจะให้สนใจคือตรงนี้เวลาที่มัน default มาเนี่ย มันจะ default มาที่ หนึ่ง ปีก็คือ สิบสอง เดือนย้อนหลังนะครับ คือเวลาที่เราจะหาสถิติเนี่ย ถ้าเรายิ่งหาย้อนหลังไปนานเท่าไหร่ มันจะยิ่งเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าในกราฟนี่มีคน search หาคำว่าสุนัขเท่าไหร่นะฮะ โอเค ทีนี้เราอยากจะหา content เกี่ยวกับสุนัขนะครับ ที่มันอาจจะเป็นกระแสในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับ เราอาจจะมาเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บอาจจะเป็นวันที่ผ่านมาเอาลองดูนะครับ ปุ๊บอ่าวันที่ผ่านมาก็คืออันนี้เขาเอ่อย้อนไปแค่เมื่อวานนะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ ก็จะย้อนกันเอ่อเป็นเวลาเลยแบบอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยวันที่ สิบแปด ใช่ไหมครับ เวลา สิบเก้าจุดศูนย์แปด อันนี้เวลา สิบเก้าจุดสามสอง เนี่ยมันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเอ่อก็มีคน search หาคำว่าสุนัขอยู่ ทีนี้พอพอเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับอ่าให้เราเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับปุ๊บอ่าอันแรกอันแรกเลยนะครับก็คือมันจะแบ่งตามจังหวัด ว่าเมื่อวานเนี่ยจนถึงวันเนี้ยมีคนที่จังหวัดไหน search หาคำว่าสุนัขมากที่สุด อันดับแรกคือนครพนม อำนาจเจริญ พะเยา ไอ้ตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์สำหรับคนที่สายยิง ad นะครับ เวลาที่เราอาจจะขายของทาง Facebook หรือ Google หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะยิง ad เราก็สามารถตรงนี้ไปเป็นแนวได้นะครับ เวลาเราอยากจะขายสินค้านะครับ ว่าเราอยากจะขายให้ได้มากๆเนี่ย เราควรจะยิง ad ไปที่จังหวัดไหน อ่า ทีนี้ลองเลื่อนลงมาดูไอ้ตรงนี้แหละที่เป็น key ของคลิปวันนี้นะครับ ก็คือไอเดียในการทำ content นะ อย่างเนี้ยคำว่าสุนัข เรามาดูตรงนี้ครับ คำค้นหาที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง วิธีกำจัดเห็บหมัดสุนัขตามพื้นบ้าน อ่า บวก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่า ตรงนี้มันโชว์ว่าบวก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า อ่า ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเลี้ยงหมานะครับ ว่าช่วงนี้มันมีพวกเห็บพวกหมัดเยอะหรือเปล่า <laughs> นะ แต่ว่าคน search หาตรงนี้เยอะมาแรงเลยนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีคำว่ามาแรงนะฮะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่ากดไปที่ลูกศรเนี่ย มันจะมีคำว่ายอดนิยมนะครับ คำว่ามาแรงนี่หมายถึงว่า เอ่อ ในระยะเวลาอันใกล้เนี่ย อย่างเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนหรือ สองสาม วันเนี่ย คน search หาเนี่ยมันสิ่งนี้มันพุ่งขึ้นมาแบบกราฟตรงดิ่งเลยนะครับ อ่า ส่วนยอดนิยมหมายถึงว่าพวกเกี่ยวกับ content หรือว่าคนที่เขา search หาเป็นคำที่ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเนี่ย คนก็ยัง search หาคำนี้อยู่นะครับ หมาย หมายถึงว่าเป็นคำยอดนิยม ถ้าคนจะมาเลี้ยงสัตว์ อ่า ก็ต้อง search คำว่าอาหารสุนัขอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่มันเขาเรียกว่า basic อะที่คนเขา search หา สมมุติว่าผมเป็นมือใหม่อย่างเงี้ย อยากจะเลี้ยงหมา ผมก็ต้อง search ว่าอาหารสุนัข เอาอาหารประเภทไหนมาเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ณที่นี้นะครับ เราสนใจคำว่ามาแรงนะครับ เพราะว่าเราอยากจะทำ content นะครับ แล้วก็อยากจะให้ยอดวิวมันพุ่งด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่ content ที่มันมาแรง เนี่ยวิธีกำจัดเห็บหมัดโรคพาโวในสุนัขบวก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหมฮะ สุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ คอล่าสุนัขคืออะไรไม่รู้นะครับ คนที่เลี้ยงสุนัขน่าจะรู้ กระเป๋าใส่สุนัข อ่า อย่างเงี้ย พวกนี้แหละเราสามารถที่จะทำ อ่า เอาไปเป็นไอเดียได้นะครับ ในการทำ content แล้วก็มันไม่ใช่มีแค่นี้นะ หนึ่งถึงห้า มันจะมี อ่า ให้กดไปต่อนะครับ ตรงลูกศรทางด้านขวาเห็นไหม กดปุ๊บ อ่า มันก็จะมีข้อ หก ข้อ เจ็ด อยู่ด้วย อันนี้ เอ่อ จำนวนข้อเนี่ยจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับคน search หาคำว่าอะไรนะครับ มันก็จะแบ่งมาเป็นข้อๆ สุนัขขนร่วง เออ เห็นไหม เออ สุนัขมีปัญหาขนร่วงเปล่า ถ้ามีปัญหาขนร่วงก็ทำคลิปออกมา ทำยังไงให้สุนัขไม่ขนร่วง วิธีดูแลขนสุนัข แชมพู ใช้แชมพูอะไรที่ดูแลผิวหนังสุนัข ขนสุนัข เอ่อ น้องสุนัขที่เรารักอะไรประมาณนั้น มีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะฮะ อ่ะย้อนกลับมานิดนึง อ่ะ อันนี้ตรงนี้เราทำได้หมดเลย โรคพาโวในสุนัขคืออะไร เราให้ความรู้เรื่องนี้ได้ไหม อ่า สมมุติเรายังไม่มีความรู้ แล้วลองไปศึกษาดูสิว่าเป็นยังไง แล้วก็มาทำคลิปให้ความรู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือวิธีการหาไอเดียนะในการทำ content นะครับ ก็จดๆไว้เลยตรงนี้ แล้วก็ไปทำนะ อันนี้เป็นกระแสแบบมาแรงเมื่อ เอ่อ ไม่กี่วันนะครับ อ่าทีนี้มาดูตรงกราฟด้านบนนิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้เวลาที่เราทำคลิปอ่ะเราก็จะต้องใส่ keyword ใช่ไหมครับอ่าเพื่อที่จะให้คนกด search หาคำนี้แล้วเจอคลิปเราใช่ไหมทีนี้คำว่าสุนัขนะครับก็โอเคอ่ะเนี่ยถือว่ามีคนพิมพ์คำว่าสุนัข search หาเยอะนะครับอ่าแต่ทีนี้ผมลองพิมพ์คำว่าหมาดู หมา ปุ๊บ อ่า อันเนี้ยถือว่า ว้าวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆอ่ะผมนึกว่าคนกด search หาคำว่าสุนัขเยอะนะฮะแต่ว่าแท้จริงแล้วอ่ะคน search หาคำว่าหมาเยอะหนึ่งคือมันอาจจะพิมพ์ง่ายนะหมาสองคือเออเราก็อาจจะเวลาทำคลิปลง youtube อ่ะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องเป็นทางการอ่ะเราก็เรียกว่าหมาหมาอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่หลักๆคือผมว่ามันพิมพ์ง่ายเนาะนี่แหละตัวกราฟสีแดงที่มันอยู่ข้างบนสีฟ้าเนี่ยหมายถึงว่าคน search หาพิมพ์คำว่าหมาเยอะกว่านะ เออเยอะกว่าคำว่าสุนัขนะครับแต่ว่าเยอะกว่าในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราใส่ keyword ไปแค่คำว่าหมานะ เราก็ต้องใส่คำว่าสุนัขไปด้วยแหละเพราะสุนัขก็มีคน search หานะครับเวลาที่เราทำคลิปเนี่ยเราก็มีทั้งแฮชแท็ก สุนัขแล้วก็แฮชแท็กหมานะครับก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการที่จะให้คนเขา search เจอคลิปเราได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะที่เราจะหาหัวข้อ content นะครับในเรื่องที่เราทำในช่องเราเวลาที่เราจะหาไอเดียนะครับก็จริงๆก็มีวิธีอื่นอีกนะครับแต่ว่า Google Trend เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถดูอะไรได้หลายๆอย่างนะครับรวมไปถึงเรื่องการขายการตลาดด้วยนะแล้วเดี๋ยวไว้จะมาแชร์ให้ฟังโอเคครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์แฟนเพจ Beeyond Channel แล้วก็ช่อง YouTube Beeyond Channel ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์นำมาฝากกันให้เป็นประจำแน่นอนครับโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ